พามาดูนกกระจิบนะครับ ดูรังนก นกมันยังเลือกต้นไม้ที่จะทำรัง อันนี้เป็นต้น น่าจะเป็นต้นประดู่นะ มีไม่กลัวคนเลย เนี่ยนะ เนี่ยรังนก อ๋อ ต้นพยุง ต้นพยุง ไม่ใช่ต้นประดู่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ท้องเขาก็จะเหลืองๆ เดี๋ยวนะ มีทุกต้นนะฮะ ถ้าเป็นต้นพยุงก็จะมีทุกต้น แต่เป็นต้นไม้อื่นนกชนิดที่จะไม่อยู่ เขาถึงเรียกว่าอะไรนะ รังเนื้อรอบชอบรังยา <coughs> เนี่ย สังเกตดูต้นไหนที่มีนกทำรัง ใบก็จะเหมือนจะตายตายหน่อยนึง ต้นเตี้ยๆเล็ก ๆ ก็ยังมีนะ เดี๋ยวเขาเอาหญ้าประเภทไหนมาสร้างรัง นี่เป็นที่ทำการราชการศาลจังหวัดอ่างทอง เขาก็มีสังคมเขา ตัวเหลืองๆ นกกระจิบ โอ้โห แต่อากาศร้อนมากนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ